สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ ดั้มซิ่งครับผม มา บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับหลังจากเมื่อเช้าถ่ายให้ดูไป ช่างมิตรก็ ขุดเข้ามุมนู้นแล้วฮะ ก็จะทอยดินไกลหน่อยครับเพราะว่าต้องเก็บมุมให้เต็มพื้นที่ตรงนั้นเลยครับ ดินก็ ค่อนข้างแข็งนิดนึงครับ นี่ต้องได้พักเครื่องดูดน้ำฮะ น้ำนี่ไหลแรงเลยครับ เรื่อยๆครับสำหรับช่างมิตร โคกหนองนาพื้นที่10 ไร่ครับอำเภอ สากเหล็กจังหวัดพิจิตรครับผม วันนี้วันที่2งานลุยงานนะ ก็จะเป็นโคลนแค่ช่วงนี้นะฮะช่วงที่เป็นเห็นเป็นดำๆฮะ โซนขึ้นไปเขียวๆนี่เป็นนาข้าวแล้วแต่ว่าลองเจาะดูแล้วนี่ เป็นเหมือนเป็นดานๆแข็งๆนะแต่ว่ายังเจาะเข้าอยู่ครับ ว่าอาจจะได้ช้านิดนึง เดี๋ยวช่างมิตรเก็บนี้ประมาณอีกสัก2 วันน่าจะเรียบร้อยครับตรงโซนนี้ เดี๋ยว เข้าโค้งมาเรียบร้อยครับ เก็บมุมมา ใช้ปีกสโลปช่วยก็หน้างานก็ ไป ได้ไวกว่าเดิมครับผม แต่ว่าก็จะมีข้อเสียสำหรับรถหน่อย ต้องมีตัวแรกฮะ วัยรุ่น kobelco ครับ ปีกนี้ต้องระวังนะครับถ้าโดนแข็งๆนี่ ไม่งอนะครับหักเลย ช่างมีต้องได้ค่อยๆครับเพราะว่า หักแล้วนี่ใช้เวลาเปลี่ยนอีก ต้องหาเครื่อง เชื่อมอีก ถอดปีกอีกโอ้เสียเวลาครับ3 ปีกับ11 เดือนแล้วครับ วันที่9นี้ก็ครบ4 ปี ยังรออยู่ครับ ก็มีสีซีดจางไปตามวันเวลาครับ แต่ว่าโดยรวมก็ ยังหล่อยังโอเคครับ เดี๋ยวไวๆนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนเป็น ซีลกระบอกตัวบนนะ ซีลกระบอกบูมอาร์ม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้แต่ว่าฝน เป็นลินมาเป็นบางช่วงอะ ตกไม่แรง ต้องเดินหามุมโค้งมุมเว้าฮะ เพราะว่าโซนด้านข้างนี่ ตรงแล้วแต่ว่าด้านในจะโค้งฮะ หน้าหนาวหรือหน้าฝนเนี่ย ใช้ดีครับสำหรับเจ้า kobelco Mark 10 ตลอดเวลา3 ปี เอ้ย น่าจะถามหาจระบีแล้วมั้งจาน มันจะเป็นช่วงๆครับ บางช่วงก็นี่แข็งเป๊กเลย บางช่วงก็เป็นดินอ่อนๆ ขึ้นไปด้านบนหน่อยก็เป็นหินเป็นดานๆนะฮะ แต่ว่ายังพอเจาะได้ ลองเจาะดูแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานให้ดูเรื่อยๆครับผม โอเค พรุ่งนี้น่าจะเต็มบ่อเลย ดูละ โอเคครับ